เชื่อว่าคนไทยหลายคนนะคะ คงรู้จักสามารถพยัคฆ์อรุณในฐานะแชมป์โลก แต่ใครจะรู้ล่ะคะว่ากว่าเขาจะมาถึงจุดนี้ได้ พี่เขานะ่ะเจ็บมาเยอะ น้ำมันสมจิต แต่ว่าพี่เขาไม่ได้โม้นะคะ เอ๊ะหรือว่าน้ำมันสมรักอ้าวแล้วพี่สมจิตอะอ้าว นั่นแหละค่ะ สามารถ พยัคฆ์อรุณคือหนึ่งในนักมวยระดับตำนานของบ้านเรา อดีตแชมป์โลกมวยสากลคนที่ 10 ของประเทศไทย เขาเริ่มต้นจากการเป็นเด็กต่างจังหวัดที่มีเพียงแค่ความฝัน โดยใช้หยาดเหงื่อแล้วก็หยดน้ำตา ต่อสู้จนมีวันนี้ได้ค่ะ ชีวิตของสามารถได้ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์สารคดีในชื่อมาดพยัคฆ์ที่อำนวยการสร้างโดยช่อง NOW26 ซึ่งได้รับเกียรติให้ฉายเปิดเทศกาลภาพยนตร์อาเซียนแห่งกรุงเทพมหานคร 2558 และภาพยนตร์เรื่องมาดพยัคฆ์จะเข้าฉายในโรงทั่วไปในเดือนหน้านี้ค่ะ
รู้สึกภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรตินะฮะที่ สารคดีเกี่ยวกับประวัติผมได้เข้าร่วมงานเปิดเทศกาลอาเซียนของกรุงเทพนะครับก็ดีใจครับผม
เราคิดว่ามวยไทยเนี่ยเป็น เรื่องราวที่ไม่ใช่กีฬาแต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ วิถีชีวิตวัฒนธรรมแล้วคุณสามารถก็จะเป็นผู้ที่สะท้อนภาพนะคะของความทุ่มเทแล้วก็การเป็นตัวอย่างนักมวยที่ มีชื่อเสียงแล้วก็ทุ่มเทนะคะตลอดชีวิตของคุณสามารถเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราภูมิใจมากที่ได้หนังเรื่องนี้มาทำงานร่วมกันนะคะแล้วก็มาเป็นหนังในเทศกาลเปิดภาพยนตร์แห่งอาเซียน
และสำหรับเทศกาลภาพยนตร์อาเซียนแห่งกรุงเทพมหานครปี 2558 นอกจากจะมีภาพยนตร์เรื่องมาดพยัคฆ์แล้ว ยังมีภาพยนตร์อีก 10 เรื่องที่คัดสรรจาก 10 ประเทศในอาเซียนมาให้ได้ชมกัน ซึ่งจะจัดให้เข้าชมฟรี โดยสามารถเช็ครายละเอียดได้ที่ website ของ เอสเอฟซินีมาซิตี้ นะคะ